ปุจฉาวาร หนึ่ง ปัจจยานุโลม เอกมูลกนัย หนึ่ง กุศลบท ยี่สิบห้า สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สอง อกุศลบท ยี่สิบหก สภาวธรรมที่เป็นอกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สาม อัพยากตบท ยี่สิบเจ็ด สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สี่ กุศลาพยากตบท ยี่สิบแปด สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล และที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล และที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล และที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม ห้า อกุศลาพยากตบท ยี่สิบเก้า สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรม ที่เป็นอกุศล และที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม หก กุศลากุศลบท สามสิบ สภาวธรรมที่เป็นกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศล พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม เจ็ด กุศลากุศลาพยากตบท สามสิบเอ็ด สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศล และที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล ที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม เหตุปัจจยวารจบ สามสิบสอง สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอารัมมณปัจจัยได้บ้างไหม ในวงเล็บแม้อารามณปัจจัยก็พึงอธิบายให้พิสดารเหมือนเหตุปัจจัยตามแนวแห่งคำสอน สามสิบสาม สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอธิปติปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอนันตรปัจจัยเพราะสมนันตรปัจจัยเพราะสหชาตปัจจัยเพราะอัญญมัญญปัจจัยเพราะนิสยปัจจัยเพราะอุปนิสยปัจจัย เพราะปุเรชาตปัจจัยเพราะปัจฉาชาตปัจจัยเพราะอาเสวนปัจจัย เพราะกรรมปัจจัยเพราะวิปากปัจจัยเพราะอาหารปัจจัยเพราะอินทรียปัจจัย เพราะฌานปัจจัยเพราะมรรคปัจจัยเพราะสัมปยุตตปัจจัยเพราะวิปยุตตปัจจัย เพราะอัตถิปัจจัยเพราะนัตถิปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยได้บ้างไหม สามสิบสี่ สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหมละ อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลละอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตละอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤตละอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตละอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลละ สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นละ สภาวธรรมที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นละสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นละสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤต พึงเกิดขึ้นละสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นละ สภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอกุศลพึงเกิดขึ้นละ สภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ในวงเล็บแม้อวิคตปัจจัยก็พึงอธิบายให้พิสดารเหมือนเหตุปัจจัยตามแนวแห่งคำสอน เอกมูลกนัย จบ ทุมูลกนัยเป็นต้น เหตุมูลกนัย สามสิบห้า สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะอารามณปัจจัยได้บ้างไหมละสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤต อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤตพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยได้บ้างไหม สามสิบหก สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะอธิปติปัจจัยได้บ้างไหมละเพราะเหตุปัจจัย เพราะอนันตรปัจจัยละเพราะเหตุปัจจัยเพราะสมนันตรปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ทุมูลกนัย จบ สามสิบเจ็ด สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะอารามณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยได้บ้างไหมละเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัยละเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ติกะ ติมูลกนัย จบ สามสิบแปดสภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะอารามณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัยได้บ้างไหมละ เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม จตุ มูลกนัย จบ ในวงเล็บท่านได้ย่อปัญจ มูลกนัยเป็นต้นไปแล้วผู้รู้พึงอธิบายเอกมูลกนัยทุก มูลกนัยติมูลกนัยจตุมูลกนัยปัญจมูลกนัย สัพพมูลกนัยของบทแต่ละบทให้พิสดาร เหตุมูลกนัย จบ อารัมมณมูลกนัยเป็นต้น สามสิบเก้า สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอารามณปัจจัย เพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอารามณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยละเพราะอารามณปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอธิปติปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอนันตรปัจจัยเพราะสมนันตรปัจจัยเพราะสหชาตปัจจัยเพราะอัญญมัญญปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัย เพราะอวิคตปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยละ เพราะวิคติ เพราะอวิคตปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ทุมูลกนัย จบ สี่สิบสภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอวิคตปัจจัย เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยได้บ้างไหม เพราะวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัย เพราะอนันตรปัจจัยละเพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยได้บ้างไหม สี่สิบเอ็ด สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอวิคตปัจจัย เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารามณปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัยละเพราะ วิคตปัจจัยได้บ้างไหม ในวงเล็บ ผู้รู้พึงอธิบายเอกมูลกนัยทุมูลกนัยติมูลกนัยจตุมูลกนัย ปัญจมูลกนัย สัพพมูลกนัยของบทแต่ละบทให้พิสดาร อนุโลมมีนัยอันลึกซึ้งหกประการคือ หนึ่ง ติกปัฏฐาน สอง ทุกขปัฏฐาน สาม ทุกขติกปัฏฐาน สี่ ติก ทุกขปัฏฐาน ห้า ติกะ ติกปัฏฐาน หก ทุกขทุกขปัฏฐาน แต่ละปัฏฐานประเสริฐสูงสุด สอง ปัจจยปัจจนียะ สี่สิบสอง สภาวธรรมที่เป็นกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล พึงเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้บ้างไหม ในวงเล็บพึงอธิบายนเหตุปัจจัยแม้ในปัจจนียะให้พิสดาร เหมือนเหตุปัจจัยในอนุโลม สี่สิบสาม สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศล พึงเกิดขึ้นเพราะณอารามณปัจจัยได้บ้างไหม เพราะณอธิปติปัจจัยเพราะณอนันตรปัจจัยเพราะณสมนันตรปัจจัยเพราะณสหชาตปัจจัย เพราะณอัญญมัญญปัจจัยเพราะณนิสยปัจจัยเพราะณอุปนิสยปัจจัยเพราะณปุเรชาตปัจจัย เพราะณปัจฉาชาตปัจจัย เพราะณอาเสวนปัจจัยเพราะณกรรมปัจจัยเพราะณวิปากปัจจัยเพราะณหารปัจจัย เพราะณอาหารปัจจัยเพราะณอินทรียปัจจัยเพราะณฌานปัจจัยเพราะณมัคคปัจจัย เพราะณสัมปยุตตปัจจัยเพราะณวิปยุตตปัจจัย เพราะโนอัตถิปัจจัย เพราะโนนัตถิปัจจัยเพราะโนวิคตปัจจัยเพราะโนอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม สี่สิบสี่ สภาวธรรมที่เป็นกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัย เพราะณอารามณปัจจัยได้บ้างไหม ในวงเล็บ แม้ในปัจจนียะผู้รู้พึงอธิบายเอกมูลกนัย ทุมูลกนัยติมูลกนัยจตุมูลกนัยจนถึงเตวีสติมูลกนัย ของบทแต่ละบทให้พิสดารเหมือนในอนุโลม ปัจจนียะมีนัยลึกซึ้งหกประการคือ หนึ่ง ติกปัฏฐาน สอง ทุกขปัฏฐาน สาม ทุกขติกปัฏฐาน สี่ ติกทุกขปัฏฐาน ห้า ติกติกปัฏฐาน หก ทุกขทุกขปัฏฐาน แต่ละปัฏฐานประเสริฐสูงสุด สาม ปัจจยานุโลมปัจจนียะ สี่สิบห้า สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะณอารามณปัจจัยบ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นอกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะณอารามณปัจจัยได้บ้างไหมในวงเล็บแม้ในอนุโลมปัญจนียะผู้รู้พึงอธิบายบทให้พิสดารเหมือนกับเหตุปัจจัยในอนุโลม สี่สิบหก สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะณอธิปติปัจจัยได้บ้างไหมเพราะเหตุปัจจัยเพราะณอนันตรปัจจัยละ เพราะเหตุปัจจัยเพราะโนวิ เพราะโนอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม สี่สิบเจ็ด สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เพราะอารัมมณปัจจัยเพราะณอธิปติปัจจัยได้บ้างไหม เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยเพราะณอนันตรปัจจัยละเพราะเหตุปัจจัย เพราะอารัมมณปัจจัยเพราะ โนอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะณอนันตรปัจจัยละเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัย เพราะอธิปติปัจจัยเพราะโนวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัย เพราะสมนันตรปัจจัยละเพราะเหตุปัจจัย เพราะอารัมมณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัยเพราะโนอวิคตปัจจัยละ เพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัยเพราะสมนันตรปัจจัย เพราะสหชาตปัจจัยเพราะอัญญมัญญปัจจัยเพราะนิตยปัจจัย เพราะอุปนิสยปัจจัยเพราะปุเรชาตปัจจัยเพราะปัจฉาชาตปัจจัย เพราะอาเสวนปัจจัยเพราะกรรมปัจจัยเพราะวิปากปัจจัยเพราะอาหารปัจจัย เพราะอินทรียปัจจัย เพราะฌานปัจจัยเพราะมรรคปัจจัยเพราะสัมปยุตตปัจจัยเพราะวิปยุตตปัจจัยเพราะอัตถิปัจจัยเพราะนัตถิปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยเพราะโนอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม สี่สิบแปด สภาวธรรมที่เป็นกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะอารัมมณปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอธิปติปัจจัยเพราะอนันตรปัจจัยละเพราะอวิคตปัจจัย เพราะนเหตุปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยเพราะณอารัมมณปัจจัยละ เพราะอวิคตปัจจัยเพราะโนวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะณอารมณปัจจัยละเพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะโนวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัย เพราะณอธิปติปัจจัย ละเพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยเพราะโนวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัย เพราะอนันตรปัจจัยเพราะสมนันตรปัจจัยเพราะสหชาตปัจจัยละ เพราะโนวิกตปัจจัยได้บ้างไหม อนุโลมปัจจนียะมีนัยลึกถึงหกประการคือ หนึ่ง ติกปัฏฐาน สอง ทุกขปัฏฐาน สาม ทุกขติกปัฏฐาน สี่ ติกทุกขปัฏฐาน ห้า ติกติกปัฏฐาน หก ทุกขทุกขปัฏฐานแต่ละปัฏฐานประเสริฐสูงสุด สี่ ปัจจยปัจจนียานุโลม สี่สิบเก้า สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะเหณเหตุปัจจัย เพราะอารมณปัจจัยได้บ้างไหม สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัย เพราะอธิปติปัจจัย ละเพราะนเหตุปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ห้าสิบ สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัย เพราะณอารมณปัจจัยเพราะอธิปติปัจจัยและเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะนเหตุปัจจัยเพราะณอารมณปัจจัยเพราะณอธิปติปัจจัยละเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหมเพราะนเหตุปัจจัยเพราะณอารมณปัจจัยเพราะณอธิปติปัจจัย เพราะณอนันตรปัจจัยเพราะณสมนันตรปัจจัยละเพราะโนอธิปัจจัยเพราะโนนัตถิปัจจัย เพราะโนวิคตปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ห้าสิบเอ็ด สภาวธรรมที่เป็นกุศลอาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะณอารมณปัจจัย เพราะเหตุปัจจัยได้บ้างไหม ห้าสิบสอง สภาวธรรมที่เป็นกุศล อาศัยสภาวธรรมที่เป็นกุศลพึงเกิดขึ้นเพราะณอารามณปัจจัย เพราะอธิปติปัจจัยละเพราะณอารามณปัจจัยเพราะอวิคตปัจจัยละเพราะโนอวิคตปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยเพราะโนอวิคตปัจจัย เพราะอารามณปัจจัยละ เพราะโนอวิคตปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะโนอวิคตปัจจัยเพราะนเหตุปัจจัยเพราะอารัมมณปัจจัยละเพราะ โนอวิคตปัจจัย เพราะนเหตุปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยได้บ้างไหม เพราะโนอวิคตปัจจัยเพราะนเหตุปัจจัยเพราะนอารัมมณปัจจัยเพราะนอธิปติปัจจัยละเพราะโนอธิปัจจัยเพราะโนนัตถิปัจจัยเพราะวิคตปัจจัยได้บ้างไหม ปัจจนียานุโลมีในลึกถึงหกประการคือหนึ่งติกปัฏฐานสองทุกขปัฏฐานสาม ทุกขติกปัฏฐานสี่ติกทุกขปัฏฐาน ห้าติกติกปัฏฐานหกทุกขทุกขปัฏฐานแต่ละปัฏฐานประเสริฐสูงสุดปณตติวาร จบ ปัจจัยยี่สิบสามในนิเทศวาร จบ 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 จบ